สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในเดือนเมษายนปี 67 ค่ะ เรามาเปิดไพ่ใบที่ 1 ไปพร้อมกันเลย ใบที่ 1 ด้านการงานนะคะ ด้านการงานช่วงนี้มีภาวะที่เครียดไม่ได้ดั่งใจนะคะ ปัญหารุมเร้าต่างๆ ขอให้ค่อยๆปรับตัวนะคะ ลองไปปรึกษาคนที่ไว้ใจได้นะคะ หรือถ้ามีโอกาสไปเที่ยวเนาะช่วงนี้ พักผ่อนบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่าสุขภาพย่ำแย่เหลือเกิน มีภาวะที่เครียด ระวังเป็นไมเกรนนะคะ ด้านการเงินช่วงนี้นะคะ มีคนนำเงินมาให้ เกี่ยวกับคนรักจะได้โชคการเงินจากครอบครัวคนรักช่วงนี้ แต่ระวังค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ได้มาแล้วก็จ่ายไป ลุ่มหลงมัวเมาเงินที่จะจ่ายไปไปกับสิ่งที่แบบอะไรอะโลกีเที่ยวอย่างเงี้ยในสิ่งที่ไม่จำเป็นน่ะ ให้ระวังการใช้เงินตัวเองด้วย ด้านความรักก็เหมือนกันเนี่ย Devil Lover ลุ่มหลงมัวเมาจะได้เจอคนที่ถูกใจ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บคนโสดในเดือนนี้นะคะ ชาวพิจิกระวังนิดนึง แต่จะอยู่แบบพอเห็นปุ๊บแล้วความรู้สึกมันจะชอบแบบชอบมากๆอ่ะ อยากได้เลยอย่างเงี้ย เจอปุ๊บเป็นแฟนเลยก็มี ช่วงนี้นะ คนโสดเนี่ยนะ หักห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย เป็นคนที่รักง่าย ช่วงเนี้ย เจอปุ๊บเป็นแฟนปั๊บ คบเลย เปิดตัวเลยก็มีนะคะ ด้านสุขภาพค่ะ ด้านสุขภาพช่วงนี้อย่างที่บอกไปมีภาวะเครียดอะช่วงนี้ระวังไมเกรนนิดนึงนะคะ สุขภาพของเรา เกี่ยวกับเรื่องงานมันจะเครียดอะเรื่องงานเรื่องเอกสารเรื่องเรียนต่างๆเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ